นิมนต์หลวงตาท่านไปตักก่อน วันนี้หลวงพ่อไม่ไปตักนะโยมนะ เพราะว่าฉันไม่ลง หลวงพ่อป่วยมาสามวันแล้ว แต่บางคนอาจจะมองไม่ออก ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ถ่ายท้อง อาเจียน อาเจียนหนักมาก เมื่อวานนี้ก็ได้ฉันไอ้เกลือแร่ นะแล้วก็ยาแก้อาเจียน เมื่อวานนี้ก็ ท้องยังอืดอยู่ ฉันขนาดฉันน้ำเข้าไปก็ยังไม่ยอมย่อย น้ำยังไม่ย่อยเลย นะอาหารก็เมื่อวานก็ฉันไม่ได้ ฉันก็ต้มได้หน่อย วันนี้ก็บอกแม่ชีทำข้าวต้มมาถวายหลวงพ่อ ฉันก็ต้มนะของหนักก็คงไม่ไหว แม้แต่ข้าวต้มเองก็ จะย่อยหรือเปล่านี่แหละ นะป่วยมาสามวันนี้แล้วนั่นเนี่ย ตอนเย็นก่อนขึ้นเทศเมื่อวานนี้หลวงพ่ออาเจียน สามสี่รอบนะ ที่ขึ้นมาเทศเนี่ย แต่ไม่ได้เล่าให้ฟังเฉยๆนี่แหละสุขภาพร่างกาย นะเป็นๆให้หายเดี๋ยวก็โรคนั้นโรคนี้ เมื่อวานนี้หลวงตาท่านมาท่าน จากนครสวรรค์ นะท่านมาแล้วก็มาพักด้วยคืนหนึ่ง หลวงพ่อก็ไม่ได้ถามท่านหรอกว่าพรรษาท่านเท่าไหร่ เพราะปกติพระที่มาที่นี่ นะก็จะเป็นพระผู้เพเว จะกลอกแจกแหลก พระบางทีก็พระบวชไม่กี่วัน ก็ นะไปไปมามา แต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเข้ามาที่นี่เพราะรู้ว่าที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติ ถ้าความสำรวมไม่ได้ ก็ จะรู้สึกกลัวที่นี่นะ ยกเว้นแต่รูปไหนที่ท่าน ชอบเรื่องการปฏิบัติ ไม่เกี่ยงเรื่อง การปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็มาได้ เมื่อวานหลวงตาท่านมาโยมรู้ไหม พรรษาท่านสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยหลวงตารูปรูปนี้ที่ท่านมาเนี่ย เมื่อวานท่านมาหลวงพ่อก็ไม่ได้ถามพรรษาท่านหรอกท่านมาถึงท่านก็มากราบหลวงพ่อ หลวงพ่อก็นั่งให้กราบเฉยแหละ ตกตอนเย็นครูบาก็ยังพากราบอีก อ้าวคณะสงฆ์กราบหลวงพ่อก่อนฟังธรรม ก็ไม่ได้ถามนะโยมนะ จนกระทั่งเทศจบเมื่อคืนหลวงพ่อก็คุยกับท่านก็เลยถาม พรรษาท่านเท่าไหร่แล้วท่านบอกท่านบวชตั้งแต่สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหมือนกันโอ้ หลวงพ่อแล้วตกใจเลย นะ ก็ไม่ได้ถามท่านเนี่ย ท่านก็กราบหลวงพ่อหลวงพ่อสามสิบสามพรรษาเนี่ย แต่ท่านสี่สิบห้าพรรษาแล้วนั่นแหละ หลวงพ่อเลยว่าวันนี้ท่านจะกลับแล้ว ก็ต้องขอกราบท่านก่อน นะเพราะท่านกราบหลวงพ่อสองรอบแล้วนั่นแหละ วันนี้ต้องกราบขอขอโทษขออภัยท่านนะ แต่หลวงพ่อไม่ได้ถามท่าน เพราะปกติก็ไม่มีพระที่พรรษาเยอะๆเข้ามาที่นี่นะ ถ้าจะมาเนี่ยก็จะต้องเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหา มีทีมมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ท่านมาเหมือนพระใหม่มารูปเดียว มาเหมือนพระบวชใหม่ ก็เคยเห็นแต่พระหลวงตา หนีเมียมาบวชอย่างเงี้ยบวชได้ไม่กี่วันไม่กี่เดือนหรือสองสามพรรษาอะไร เพราะพระที่บวชนานๆส่วนใหญ่จะเป็นพระครูเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภออะไรประมาณนั้น แต่หลวงพ่อถามท่านแล้วท่านบอกท่านไม่เป็นอะไรบวชมาสี่สิบห้าพรรษาไม่รับตำแหน่ง ไม่เป็นพระครูไม่อะไรทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อเองหลวงพ่อยังเคยผ่านการเป็นเจ้าคณะตำบล เป็นเลขาอำเภอเป็นพระสมุเป็นพระประหลัดยังเคยผ่านตำแหน่งพวกนี้มาแล้วหลวงพ่อก็ละทิ้ง แต่หลวงตารูปนี้ท่านไม่มีตำแหน่งอะไร นะท่านบวชมาเหมือนพระ บวชใหม่นี่แหละไม่เอาอะไร ตอนนี้ก็ไม่ได้สังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส ท่านบอกท่านก็มีสำนักสงฆ์ เล็กๆของท่านอยู่นครสวรรค์ นะก็มีพระที่ชอบปฏิปทาแบบท่านก็ไปอยู่กับท่านอยู่สามสี่รูปว่างั้นนะ อยู่สำนักสงฆ์เล็กๆไม่เอาไม่ ยุ่งกับเรื่องของโลกธรรม ลาภยศสรรเสริญสุขใดๆท่านมาท่านก็ไม่อะไรโยมนะท่านก็นิ่งๆเออ มากราบก็กราบไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่แสดงอาการทิฏฐิมานะอะไร ใช่ไหมท่านนิ่งท่านเฉย คุยก็หลวงพ่อยังพนมมือเฉยเลยมันยังกับพระใหม่เราก็ไม่รู้นะโยมนะ ท่านไม่แสดงตัวอะไรทั้งนั้นเนี่ย เหมือนไม่มีอะไร เนี่ยหลวงตาวันนี้ท่านจะกลับแล้วตอนตอนเท่าไหร่ตอนห้าโมงเย็นเนาะสี่โมงครึ่ง เดี๋ยวก็ให้โยมเอาไปส่งท่านตอนสี่โมงครึ่งก็แล้วกันไปขึ้นรถที่บกสที่เนี่ยแหละบกสพังโคนนี่แหละ หลวงพ่อบอกเอ้าหลวงหลวงตาจะกลับต้องให้ผมกราบก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวผมบาปนะต้องกราบท่านก่อนนะโยมนะ หลอกให้ท่านกราบไม่ได้หลอกหรอกไม่ได้ตั้งใจโยมนะให้ท่านกราบหลวงพ่อท่านก็กราบเฉย คุยกับหลวงพ่อยังพนมมือคุยอีกนะ ท่านคงประเมินว่าหลวงพ่อคงแก่กว่าท่านละมั้ง หนวดหลวงพ่อก็งอกแล้วนี่ นะถ้าดูใกล้ๆหลวงพ่อแก่นะโยมนะหัวงอกหนวดงอกจน จน หนวดงอกงอกมากกว่าไม่งอกนะหลวงพ่อเนี่ยก็แก่ แต่อายุหลวงพ่อเพิ่งจะห้าสิบห้าย่างห้าสิบหกปีนี่แหละหลวงตาท่านเกิดสองสี่เก้าเก้าอายุท่านก็เจ็ดสิบห้า ย่างเจ็ดสิบหก นะก็มากกว่าหลวงพ่อ สิบเอ็ดปีนะ แล้วก็ท่านบวชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดก่อนหลวงพ่อสิบสองพรรษาสี่สิบห้าพรรษาหลวงพ่อสามสิบสามพรรษา ปกติพระเถระใหญ่ๆขนาดนี้จะไปไหนจะมีลูกศิษย์ติดตาม นะมีทีมงานมีญาติมีโยมมีพระอุปถากอะไรประมาณเนี้ย แต่นี้ท่านมานี่มีแค่ย่ามใบเดียว นะมีโยมมาส่งเมื่อวานนี้ท่านเดินมาไม่ได้พูดอะไรหลายคำ แต่เราก็นึกว่าเอ้ยหลวงตานี่น่าจะหนีเมียมาบวชหรือไม่ก็เมียตายแล้วก็มาบวชได้ <laughs> ไม่กี่วันกี่เดือนไม่กี่พรรษามั้งนี่ก็เลยไม่ได้ถามอะไรนะโยมนะ เออก็ชะล่าใจไม่ได้ถามทีหลังต้องถามละ นะพระมาเห็น เห็นท่านอายุเยอะๆเนี่ย จะประเมินว่าเป็นหลวงตาสูบยาใบตองทั้งหมดก็ไม่ได้ นะอาจจะเป็นช้างพลาย ช้างเผือกช้างพลายจากป่าออกมาเลาะๆบ้านก็ได้ ก็ชะล่าใจไม่ได้ถามท่านพอมาถามท่านได้หลวงพ่อตกใจเลยนะวันนี้ต้องขอกราบท่านนะกราบอภัยท่าน อ่ะแม่ชีกราบพระรับอาหารกันนะ อ่ะไปทีนี้ ได้กราบพระเถระใหญ่แล้วเด้อ พระมหาเถระใหญ่โยมตั้งแต่ยี่สิบพรรษาเป็นต้นไปท่านเรียกว่าพระมหาเถระนะ สิบพรรษาคือพระเถระ ยี่สิบพรรษาคือมหาเถระ ยี่สิบพรรษาสามสิบพรรษาเนี่ยคือยี่สิบพรรษาเป็นต้นไปเรียกว่าพระมหาเถระ นานๆจะมีพระมหาเถระมาที่นี่ ของของเรานี่ก็จะมีพระอาจารย์สังวานรูปหนึ่งที่เป็นพระมหาเถระลูกศิษย์หลวงพ่อ พระอาจารย์สังวานท่านก็ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้าพรรษา พระอาจารย์สังวานเนี่ย นอกนั้นก็มีพระเถระ นะ พระ ที่ไม่ได้อยู่กับหลวงพ่อก็มีพระอาจารย์วิรัตพระอาจารย์วิทยา ลูกศิษย์หลวงพ่อพระอาจารย์กิจจาเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระมหาเถระหมดแล้ว พระเถระที่อยู่แถบๆนี้นะลูกศิษย์หลวงพ่อก็มี พระอาจารย์สุวิทย์ นะพระอาจารย์มน นะพระอาจารย์มนพระอาจารย์ พระอาจารย์ต้นเด้อพระอาจารย์ใหม่เดี๋ยววันเกิดท่านก็จะไป ส่งส่งน้ำรดน้ำส่งน้ำพระเถระ วันเกิดพระอาจารย์ต้นรู้สึกจะเป็นเดือนสิงหาหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจ นะหลวงพ่อก็จะไปร่วมพิธีกรรมส่งน้ำพระหด หดให้ท่าน จริงๆท่านเป็นพระเถระอยู่แล้วโยมนะพอพรรษาครบสิบปั๊บเนี่ย ยังไงมันก็เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วแม้เราไม่ไปอปโลกนะไม่ไปทำพิธีอะไรก็ตามที เหมือนผลไม้อะเวลาที่มันแก่แล้วมันมันสุกเองอ่ะ คือมันถึงวาระถึงเวลาถ้าไม่ ไม่ไปเด็ดนะไม่เอามาเดี๋ยวมันก็ร่วงเองนะโยมนะ เพราะมันได้เวลาตามเหตุตามปัจจัยพระที่บวชมาสิบพรรษาเหมือนกันถ้าครบสิบพรรษาก็เรียกว่าเป็นพระเถระโดยอัตโนมัติ พระเถระใหม่ของพวกเราก็มีพระอาจารย์ต้นเนอะ ตอนนี้ก็ฝึกเรียกก็ก็เรียกพระอาจารย์ต้นไปเพราะว่าท่านก็มีคุณสมบัติเป็นพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถึงวันเกิดท่านเราก็จะไปร่วมอนุโมทนายินดีที่ท่านครองเพศบรรพชิต มาถึงสิบพรรษา เราก็ยินดีกับความดีของท่านนะที่ท่านอยู่ในเพศของบรรพชิตได้ นะก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่ชาวเรานั่นแหละแล้วก็ให้กำลังใจท่านนะให้ท่านได้ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปปฏิบัติธรรมต่อไปเป็นศาสนทายาทต่อไปนะ ช่วงนี้ก็ที่วัดเราก็เป็นช่วงการเข้าอยู่กรรมฐานอุกฤษปิดวาจา วันนี้ฝนก็ตกแต่เช้าตั้งแต่ประมาณรู้สึกประมาณตีห้ามั้ง เนาะวันนี้ฝนตกประมาณตีห้านี่แหละ เรื่อยมาจนถึงณบัดนี้แผ่วบ้างนิดหน่อยช่วงประมาณแปดโมงที่หลวงพ่อจะลงมาแล้ว นะตอนนี้ก็มาอีกแล้ว เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกประมาณสองวันนะ วันนี้วันที่สี่พรุ่งนี้วันที่ห้า วันนี้วันที่สี่ก็เป็นวันโกนด้วยวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสาม นะพรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ปีนี้ก็มี มีเดือนแปดสองแปด นะมีเดือนแปดสองแปดเพราะฉะนั้นวันมาฆบูชาปีนี้ก็เลยเลื่อน มาเป็นกลางเดือนสี่แทนนะโยมนะ อ่านี่นี่เดือนสามนะตอนนี้ อ่าสิบห้าค่ำเดือนสามคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระสิบห้าค่ำเดือนสามปกติก็จะเป็นวันมาฆบูชา แต่เนื่องจากว่าปีนี้นะเป็นปีที่มีเดือนแปดสองแปด ดังนั้นวันมาฆบูชาก็เลยเลื่อนไปเป็นกลางเดือนสี่ ปีนี้ที่วัดเราก็ น่าจะมีการจัดกิจกรรมช่วงมาฆบูชาอยู่ หลังจากที่พักไปเพราะโควิดถึง สองสามปีไหม ตั้งแต่ปีไหนล่ะปีหกสาม หกสี่ หกห้า สามปีไม่ได้จัดกิจกรรมมาฆบูชา ปีนี้หกหกนะหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อจะจัดอยู่นะ อ่าก็ดูแล้ววันมาฆบูชาปีนี้ก็ตรงกับวันที่หก หกมีนาคม นะก็เลยจะจัดวันวันที่สี่ ห้า หกเด้อ สี่ ห้า หกมีนาคมวันที่สี่เป็นวันเสาร์ วันที่ห้าก็เป็นวันอาทิตย์วันที่หกก็เป็นวันจันทร์ นะราชการเขาก็หยุดอยู่แล้วนะวันมาฆบูชา นะเพราะว่าเป็นวันสำคัญเขาประกาศเป็นวันหยุดด้วยสี่ ห้า หกปีนี้สามวันเด้อ นะช่วงมาฆบูชา นี่แหละกิจกรรมของชาวพุทธเรา นะก็มีอย่างนี้เพราะว่าพุทธศาสนานั้นเนี่ยโยมนะ เกิดขึ้นมาโยมลองคิดดูสิ ว่าคนที่ให้กำเนิดพระพุทธศาสนาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมจึงมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล่ะ นะ ท่านเป็นใคร ทำไมจึงเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ เออศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว และเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือกลุ่มชนที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเอง พระศาสดาของเราคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนหน้านั้นก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นเจ้าชาย ที่มีชีวิตอยู่อย่างความอยู่อย่างสุขสำราญ อาศัยเบญจกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่อุดมสมบูรณ์พระเจ้าสุโตทนะจัดให้เต็มที่ นะ หวังว่าจะให้พระสิทธัตถะนั้นครองโลกนะครองเรือนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ใช้ชีวิตอยู่แบบโลก แต่แล้ววันดีคืนดีพระองค์ก็ เสด็จหนีออกจากวังหลวงในยามค่ำคืน นั่นแหละเหตุผล ที่ว่าทำไมพระองค์จึงเสด็จหนีออกแล้วก็หนีไปบวชด้วยนะไม่ใช่หนีไปอย่างอื่นนะหนีไปบวช มีเหตุผลอะไรที่พระองค์ทรงหนีไปบวช คำตอบก็คือพระองค์ต้องการที่จะออกไปค้นหาความจริงว่าทำอย่างไร เราจึงไม่จะไม่เป็นทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก และอื่นๆนะทำอย่างไรเราจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ นะเพราะว่าอยู่ในวังหลวงเนี่ยมันจะต้องเจอนะโยมนะเจอความทุกข์ คือมันไม่อยากเจอ เช่นความแก่ ความแก่ก็ไม่อยากเจอถ้าเจอแล้วมันจะมีแรงกดดันเป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีความตายก็ดีความพลัดพรากก็ดีไม่มีใครอยากเจอเจอแล้วมันเป็นทุกข์มันทำใจไม่ได้ทำใจยากทำใจลำบากใช่ไหมโยม พระองค์ก็เลยจะออกไปหาความจริงว่าทำอย่างไรเราจึงจะพ้นจากความทุกข์จากความแก่เจ็บตายนะเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้พระองค์เนี่ยเสด็จหนีออกจากวังหลวง ไม่สนใจใยดีนะเบญจกามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสเหล่านั้นเลย นะทรงละทิ้งทั้งหมด แล้วก็ไปแสวงหาความจริงเป็นระยะเวลาถึงหกปีนะโยมนะ ในที่สุดพระองค์ก็ค้นพบความจริงก็คืออริยสัจทั้งสี่ นะว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันอยู่ที่เรานี่แหละอยู่ที่จิตใจที่มันมีกิเลส ความโง่ความหลง ถ้าเอากิเลสความโง่ความหลงออกแล้วนะโยม ความแก่เจ็บตายความพลัดพรากก็ทำอะไรไม่ได้โยมว่าจริงไหม อื่นๆก็เหมือนกันที่มันทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยมันก็จะไร้ผลทันที ขอแค่เอากิเลสออกหลวงพ่อยกตัวอย่างเช่นเวลาถูกด่า เวลาถูกด่าเนี่ยโยม ถ้าโยมไม่มีกิเลสโยมจะไม่ทุกข์เลย เรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันจะไม่ทุกข์นะถ้าไม่มีกิเลส ถูกไหมไม่มีความโง่ความหลงมันไม่ยึดมั่นถือมั่น ลูกฉันผัวฉันเมียฉันนี่ก็ฉันเนี่ยเออเพราะรู้แจ้งใช่ไหมรู้แจ้ง เรื่องของสังขารตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีสาระแก่นสารอะไร ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นมันเป็นเช่นนั้นเองไม่ต้องไปจัดการอะไรมันหรอกทุกอย่างเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเพราะมันเป็นอนิจจังในตัวมันเอง เป็นทุกขังทนได้ยากในตัวมันเอง เป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้ในตัวมันเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกไม่ต้องไปต่อต้าน ไม่ต้องไปจัดการอะไรทั้งสิ้นเหมือนฝนตกนะโยมนะอ่าฝนตกก็เพราะมันไม่เที่ยงใช่ไหม สังขารไม่เที่ยงสังขารคือสิ่งปรุงแต่งรูปสังขารนามสังขารเนี่ยอย่างฝนก็เป็นรูปสังขาร นะมันก็ปรุงแต่งมันไปอย่างเนี้ย โยมก็อย่าไปต่อต้านมันเลย มันเป็นเช่นนี้เองของมันแม้กระทั่งความรู้สึกนึกคิดแต่ละขณะขณะเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปโยมดูความรู้สึก ความรู้สึกก็เป็นนามสังขารเกิดดับเกิดดับอยู่เช่นเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกนะไม่ต้องไปจัดการอะไรมันเพราะมันเป็นเช่นนี้เองของมันไง นี่เรียกว่าความรู้แจ้งในกองสังขารทำให้กิเลสนั้นมันสูญสิ้นไป กิเลสก็คือความโง่ความหลงหลงรักหลงชังหลงยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงโยมนะมันก็ละลายไปใจก็เลยว่างจากกิเลส เมื่อใจว่างจากกิเลสแล้วทั้งที่ยังไม่ตายนะโยมนะยังไม่ตายยังมีลมหายใจกินข้าวได้ นะบริหารธาตุขันธ์ไปทุกอย่างเนี่ย นะ แต่มันไม่ทุกข์นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีกิเลสโยม อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอะไรจะปรากฏขึ้นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ว่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อมันเจอความแก่คนทั้งหลายที่มีกิเลสเขาก็ว่าเราแก่ใช่ไหมกูเนี่ยแหละเป็นคนแก่มันก็ทุกข์ เวลาป่วยกูเป็นคนป่วยมันก็ทุกข์ เวลาตายกูตายมันก็ทุกข์เวลาพลัดพรากนะกูนี่แหละนะมีสิ่งของรักของหวงมันพลัดพรากจากกูไปมันก็ทุกข์อีกเวลาถูกด่าก็ด่ากูอีกมันก็เลยทุกข์เนี่ยเพราะมันมีกิเลส ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านหมดกิเลสแล้วโยมเวลาแก่ก็เฉยๆมันไม่มีกูแก่เห็นไหม เพราะฉะนั้นจึงล่วงพ้นความแก่ได้ไม่ทุกข์เพราะความแก่เวลาที่พระองค์เจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ก็ไม่ทุกข์ เพราะไม่มีกูไงไม่มีกูในสังขารทั้งรูปสังขารนามสังขารไม่ใช่กูไม่ใช่ฉันไม่ใช่ข้าพเจ้า ไม่มีเราในสังขารรูปนามกายใจไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย คือแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็มีอยู่นะแต่มันไม่มีความเป็นเรามารองรับแค่นั้นเองเพราะไม่มีกิเลสมายึดมั่นถือมั่นสังขารรูปนามกายใจว่าเป็นเรา หรือเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนใดๆอะไรจะเกิดมันก็เกิดเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปของมันอย่างเงี้ย โยมลองคิดดูถ้าโยมหมดกิเลสนะเวลาแก่เนี่ยมันก็เฉยๆมันไม่มีเราแก่ จึงว่าพ้นจากความแก่ได้ทั้งที่แก่นั่นแหละคำว่าพ้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่แก่นะ พระพุทธเจ้าก็แก่ก็เจ็บแล้วก็ต้องตายเหมือนกันแต่คำว่าพ้นเนี่ยมันหมายถึงว่ามันพ้นจากความทุกข์อันเกิดขึ้นจากกิเลสที่มันมายึดมั่นถือมั่นว่ามีเราแก่เราเจ็บเราตาย เราพลัดพรากนะหรือเราถูกด่าเขาด่าเราอะไรประมาณเนี้ยมันพ้นในลักษณะอย่างนี้โยม ขอแค่หมดกิเลสโยมนะไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยโยมก็จะไม่ทุกข์พ้นจากความทุกข์จึงว่าพ้นจากความทุกข์อันเกิดขึ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้ แล้วพวกเราพ้นกันหรือยังโยม นะโยมพ้นหรือยังเนี่ยถ้ามีใครมาบ่นให้หน่อยนะมีใครมาว่าหน่อยหนึ่งโยมก็ทุกข์แล้วเนี่ยโยมยังไม่พ้นนะ เวลาที่โยมแก่โยมก็ยังรู้สึกว่าเป็นทุกข์ใช่ไหมเพราะมันมีเราไงมันยังมีกิเลสอยู่มันยังพ้นไม่ได้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจิตโยมเศร้าหมองไหม เศร้าหมองใช่ไหมโยมโอ้ยป่วยฉันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขาคนอื่นเขาไม่ป่วยแต่เราป่วยอยู่คนเดียว เห็นไหมมันก็คร่ำครวญไปบ่นเพ้อไปเพราะมันมีแรงกดดันแรงกดดันที่กล่าวก็คือความทุกข์นั่นเองแต่ถ้าโยมไม่มีกิเลสนะจะป่วยเท่าไหร่มันก็เฉยๆ ก็ป่วยเนี่ยแหละโยมนะ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแต่มันจะเฉยๆมันไม่มีแรงกดดันเพราะมันเห็นว่าเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเป็นเช่นนี้เองของสังขารไง เหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ไม่มีแรงกดดันอะไร นี่แหละคือความพ้น ฉะนั้นพระสิทธัตถะเมื่อท่านไปบวชแล้วท่านไปค้นพบความจริงเรียกว่าตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้ว ท่านก็พ้นทุกข์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านท่านก็ไม่ทุกข์แล้ว ท่านเฉยๆโลกจึงขนานนามท่านผู้นี้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหมนี่เป็นศาสตร์หรือเป็นวิชาพิเศษที่พระองค์ทรงค้นพบนะ ต่อมาท่านก็เลยมาประกาศคำสอนว่าท่านผู้ใดไม่ประสงค์ที่จะเป็นทุกข์ก็ให้ท่านเนี่ย จงละกิเลสเสีย ท่านก็จะชี้ให้ดูว่าทุกสรรพชีวิตเกิดมาเนี่ยเป็นทุกข์นะเพราะมันมีกิเลส ทุกข์เป็นผลกิเลสเป็นเหตุหรือที่เรียกว่าสมุทัย ส่วนความดับทุกข์มันจะอยู่ตรงที่ว่ามันไม่มีกิเลสพระองค์บอกความดับทุกข์มีจริงถ้าคุณละกิเลสได้ด้วยการปฏิบัติที่เรียกว่าเจริญมรรคก็คือเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งในกองสังขารไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งปวงก็จะไม่ทุกข์นั่นเอง พระศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกาศคำสอนแล้วก็มีผู้คน นะได้ฟังคำสอนเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตามเกิดความรู้แจ้งตามพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น จนถึงขั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์นั่นเองก็เลยก่อเกิดพุทธบริษัทสาธุชนทั้งหมู่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเกิดขึ้นในพระศาสนานี้แล้วก็มีการสืบทอดคำสอนพระพุทธเจ้ามีการปฏิบัติตามคำสอนมีองค์กรของพุทธถูกจัดตั้งขึ้นมาวัดป่าสร้างขุยก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเรียกว่าเป็นองค์กรของพุทธเพื่อที่จะมาให้บริการแก่ชาวเราทั้งหลายมาใช้บริการศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์นั่นเอง ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธนะก็เลยได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับพุทธหลวงพ่อก็ชวนชาวเราทั้งหลายมาเข้ากรรมฐาน นะมาปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อความพ้นทุกข์อย่างที่พวกเราได้ทำกันนี่แหละนะอ้าวก็พูดให้ฟังเพียงเท่านี้นะสาธุหน่อย